สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 หลังจากปล่อยผลงานร่วมกันออกมาระหว่างอาจารย์ธนิสร์ ศรีกลิ่นดี จอมยุทธขลุ่ยศิลปินแห่งชาติกับศิลปินสาวขวัญข้าวธิดาริน ทั้งคู่ก็เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการแบบไม่มีหมกเม็ดใดๆ งานนี้ไปฟังจากปากทั้งคู่กันดีกว่าค่ะ
เพราะแบบเป็นคู่รักกันหรือเปล่าถึงต้องทำเพลงให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่ะ
มันทำมาก่อนแล้ว
ทำมาก่อนแล้ว
ตอบนี่หนูก็เลยจะตอบไง
อ๋อ
ทำมาก่อนนะอาจารย์
โอเค
ทำมาก่อนแล้ว
<laughs> โอเค
เอออ่า
แล้วถึงได้รู้จักนิสัยยายไม่ใช่ว่าเจอหน้าปุ๊บนั่นแหละไม่ใช่
อ่า
ใช่เพราะว่าเจอหน้าตอนแรกนึกว่าจีบแม่เขาก็คุยกับแม่ตลอดเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่า
เราทำมา
ทำงานร่วมกันเนี่ยค่ะก็ค่อยมาบอกชอบหนูทีหลัง
นิสัยด้วยนิสัย
บ่อยนี้ใช่ไหมอาจารย์
นั่นแหละนะเขาไม่มีพ่อไง
ฮะ
แล้วเขาดูแลแม่เขา คนที่กตัญญูคือคนดีเราก็เห็นแล้วว่า คนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ย เป็นคนดีแน่นอน
อายุห่างกันเยอะมันจะมีปัญหาไหมคะตอนแรกที่อาจารย์เก็บตัดสินใจเลยอย่างเงี้ย
ห่างไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะอาจารย์นะ
อะไรอุปสรรคระหว่างแบบการคบกัน
ไม่กี่สิบปี
ไม่กี่สิบปี
เลยเงี้ย
ไม่กี่สิบปี
เองวิทย์พูดถูก
35 ปี
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> 50โอ้ย
ความรู้สึกมันเลยปัญหาไปแล้วอ่ะกวาง
มันเลย
อืม
มันเลยไปแล้วความรู้สึกนะแต่ว่าต้องพูดกับเขาว่าเขาจะรู้สึกยังไง
ค่ะ เออ
เขาแคร์คำพูดชาวบ้านหรือเปล่า
อืม
ครับ
พอเขาพูดแน่
อืม
ผมรู้เราเตรียมหมดเลยเขาพูดแน่
ใช่
อืม
แต่ว่าชีวิตเป็นคู่มันเรื่องของเราสองคน
ฮะ
เราจะอยู่ด้วยปากชาวบ้านหรือจะอยู่ด้วยความเข้าใจกันสองคน
ตอนแรกก็กดดันค่ะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่า
มาเกาะผมหรือเปล่า
ลงทุนระยะสั้นหรือเปล่า
อ่ามาเกาะ
ใช่
เขาว่าแบบนี้ว่าเราลงทุนระยะสั้นหรือเปล่า
เออ
โอ้ใช่
อะไรประมาณเนี้ยมาแบบมาเกาะหรือว่ามาอะไรเขาเพราะเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีเนี้ยมีความรู้สึกว่า
ใช่
จริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้มาเกาะเขาเราก็มีงานของเราเราก็มีที่บ้านต้องรับผิดชอบของเราเราก็ไม่ได้มาเกาะอะไรเขาถ้าเกาะคือเราไม่ต้องทำอะไรขอเงินอย่างเดียวเงี้ยคือเกาะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ก็เลยแบบว่าเหมือนมานั่งคิดดูความจริงมันคืออะไรข่าวมันคืออะไรหรือมันเป็นอะไรยังไงเราก็ใช้สติอะค่ะแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ดูแล้วก็เลยคิดว่าก็ลองคบกันดูก็ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มีใคร
อืม
สมมติว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเราไปแย่งมาอย่างเงี้ยมันก็ผิดศีลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เป็นเรื่อง มีง้องแง้งไหมอาจารย์
เรื่องปกติ
ฮะ
ก็มี
เออ
แต่ว่าต้องเข้าใจ
นิดหน่อยอาจารย์จะเป็นคนขี้งอนแค่นั้นเอง
อ่า
อาจารย์เป็นคนขี้งอน
ใช่อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้แกจะงอนงอนแล้วแกจะไม่พูดไม่พูดไม่กินข้าวไม่ทำอะไรเลย
เออ
ไปงานก็ไม่ไปต้องเข็นให้ไป อันนี้ก็ดูดูกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อย
มีวางแผนแต่งงานไหมคะ
มีค่ะแต่ว่ายัง
จะเป็นเจ้าภาพไหม
ไม่ ให้แขกร่วมงานแล้วกันนะ
งานช้างอาจารย์
นี่ก็ที่ช้างไงมาที่นี่เลยดีว่า
วางแผนแต่งงานเมื่อไหร่คะ
แต่งงานช้าง
ก็อีกสัก
ให้เขาสำเร็จมากกว่านี้หน่อยให้ชื่อเสียงเขานั่นมา
ครับ อ่า
เขาต้องสำเร็จ
เดี๋ยวเขาหาว่าไปเกาะเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่น่ารักมากๆนะคะ เอาเป็นว่าข่าวลูกทุ่งขอให้รักกันนานๆเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย